สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับโอ้โห วันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 ครับรอบ quarter final หรือรอบ 8 ทีมสุดท้าย ก่อนที่จะมารับชมการวิเคราะห์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เยอะๆนะครับผม ซึ่งคนนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมปีศาจแดงแห่งยุโรปครับทีมสโมสรทีมประเทศเบลเยียมนะครับพบกับทีมอัสซูรี่อิตาลีนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะเตะที่สนามอาริอันอารีนานะครับที่เยอรมันคือสนามของบาเยิร์นมิวนิคครับคู่นี้จะทำการเตะเวลา 02:00 นของคืนบ้านเราถือว่าคู่นี้ครับเป็นคู่เอกในรายการ ของค่ำคืนนี้ครับถือว่าเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่เตะมันพอสมควรนะครับ การพบกันของทั้ง 2 ทีมครับย้อนไปที่ปี 2015 นะครับเบลเยียมเอาชนะอิตาลี 3-1 แล้วก็ปี 2016 เบลเยียมแพ้อิตาลี 0-2 นะครับ โอ้โหซึ่งถือว่าครับ แล้วก็ฟอร์มนัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเบลเยียมครับสามารถน็อกเอาชนะแชมป์เก่าโปรตุเกสได้1-0นะครับส่วนทีมชาติอิตาลีนะครับก็ต้องเล่นแบบหืดจับนะครับ ในเกมครับเสมอออสเตรีย 0-0 แล้วก็กลับมาชนะในช่วงต่อเวลา 2-1 นะครับกับทีมชาติอิตาลีนะครับผม ส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับเราย้อนมาดูที่ ทีมปีศาจแดงดำแห่งยุโรปคือทีมเบลเยียมครับของกุนซือโรเบโตมาร์ติเนสนะครับถือว่า น็อกเอาชนะทีมแกร่งอย่างโปรตุเกสมาได้นะครับตอนนี้ต้องมาเจอกระดูกชิ้นตัวอย่างทีมชาติอิตาลีนะครับโดยสภาพความพร้อมของทีมเนี่ย ตอนนี้ทีมชาติเบลเยียมถือว่าเป็นสำคัญมากคือเอเดนฮาซาร์กับเควินเดอบรอยน์2 key man ที่ได้รับบาดเจ็บในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆก็ลงสู่สนามได้เช่นกันพวกนักเตะที่ฟอร์มดีคือดอเกนฮาซานะครับแล้วก็โรเมลูลูกากูนะครับที่จะลงสู่สนาม ส่วนฝั่งของอัสซูรี่นะครับกุนซือโรเบโตมาร์ตินีถือว่า เล่นแบบสภาพที่หืดจับพอสมควรนะครับตอนนี้ครับเขามีข่าวดีที่จะได้จอร์โจอาคิลานี่นะครับปากกาหลังจอมเก่าที่ฟิตกลับมาช่วยทีมครับ โรเบโตมาร์ตินีถือว่าน่าจะมีการปรับทัพพอสมควรครับนักเตะคนอื่นคือพวกซิโร่เอมโบบิเล่น่าจะลงสู่สนามแล้วก็ อันซีเย่นะครับโอ้โหถือว่า อิตาลีไม่ธรรมดาครับ เรามาดู 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสู่สนามของทั้ง 2 ทีมครับทีมเบลเยียมของกุนซือโรเบโตมาร์ติเนสได้มาด้วยระบบ 3-4-3 ครับ ผู้รักษาประตูจอมเก่าเป็นติโบกูตัวนะครับยานแฟตองเก้นครับโทบี้ อันเดอร์ไวเลอร์นะครับโทมัสฟาร์มาเลนนะครับ คู่กองกลางเป็นโทมัส มูนิเย่ครับยูริลีเดมองจากเลสเตอร์ซิตี้ครับอักเซล วิเซลครับทอแกนฮาซาแล้วก็ยานิกกาลาสโกครับคู่สุดหน้าเป็นลูกากูแล้วก็ดิมเมนเทนนะครับที่ลงสู่สนาม ส่วนอิตาลีนะครับผู้รักษาประตูเป็นจารุจิดอมลูมาน่านะครับเจโอเลนี่ดิลอเรนโซครับโจโจอาคิเลนี่นะครับ เลโอนาร์โดโบนุชชีนะครับเลโอนาร์โดสปีเซนโซล่านะครับคู่กองกลางเป็นมาโกเวลติจอร์จินโยครับ นิโคโลบาเลล่านะครับส่วนสามประสานในแดนบนจะเป็นเฟเดริโกเคียซ่าซิโล เอโมบิเล่นะครับก็ลอเรนโซอินซีเย่ที่ลงสู่สนามนะครับ ซึ่งคนนี้ถือว่าเป็นการพบการมาโคจรของทีมยักษ์ทั้งสองทีมนะครับ ทีมเบลเยียมก็ถือว่าเอาชนะโปรตุเกสได้แต่ก็ต้องรอเช็คความฟิตระหว่าง เอเดนฮาซากับเควินเดอะบอยนะครับส่วน อาซูรี่อิตาลีครับก็ถือว่าเล่นแบบนักเตะที่ แบบน่าลุ้นเหมือนกันครับเพราะว่าอิตาลีก็มาด้วยระบบทีมที่แข็งแกร่ง ดีกว่า เยอะพอสมควรซึ่งคู่นี้ครับโค้ชเตี้ยฟันธงว่าการที่เบลเยียมถ้าขาดเควินเดอะบอยกับเอเดนฮาซาเนี่ยถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรและลูกากูก็หลายคนปั้นนะครับซึ่งคู่นี้ครับโค้ชเตี้ยยังฟันธงไปที่ว่าทีมชาติอิตาลีไม่น่าจะแพ้ทีมชาติเบลเยียมครับโค้ชเตี้ยฟันธงที่ว่าอิตาลีมาแน่นอนครับฟันธงฟันทิ้ง ทีม อาซูรี่ ไม่มีแพ้อิตาลีมาแน่นอนครับฟันธงครับในท้ายที่สุดครับช่องเรามี3ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit ครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์เยอะๆเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม